สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ นี่เกาะของไคโดนะครับ นี่วาชิมะ volume 4นะ line up เขาจะเป็นแบบนี้นะนี่ มี 5 กล่องต่อเซตนะครับ ซึ่ง กล่องนี้จะเป็นเกาะของไคโดนะ ตัวนี้ครับ น่าจะเป็น E ตัว E นะครับนี่ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปกับผมล็อตนี้เป็นล็อตดีมทอยนะ นี่ล็อตดีมทอยครับ ล็อตดีมทอยก็คือล็อตไทยนะ นี่ครับตัวแทนเขานะครับนี่ ก็ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ผมได้มือสองมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ผมประกอบมาแล้ว นะครับ ก็ มีโมเดลเสาฐานนะ ตัวนี้ ดูอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวโมเดลกันก่อน ตัวนี้เป็นเกาะโอกาชิมะนะ ที่ไคโดยกกำลังจะไปถล่มนะครับ นี่ครับ นี่เป็นอาภรณ์ของไคโดนะ นี่ สีม่วงนะครับ ก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งนะ โห คนอะไรยกทั้งไกลทั้งเกาะ ส่วนด้านในเกาะเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ feel กลางคืนนะ แล้วก็เปิดไฟด้านในมันก็เลยเป็น feel นี้ มีดาบนะครับ ลงสีสวยนะครับ ไม่รู้ดาบใครนะ ก็จะมี feel เหมือนญี่ปุ่นนะครับผม ด้านในมีรายละเอียดนะ เป็นเหมือนแบบ บันไดนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ ผมส่องดูจากตรงนี้ บันไดทางขึ้นนะครับ นี่ ก็มีโทนสีส้มนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเลย ตัวนี้จะเป็นตาปั๊มนะครับ ตาปั๊มจะอยู่ตรงเขานะเพื่อนๆนะ นี่นะ เห็นไหม โอเค นอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของไคโด เกาะไคโด แล้วก็ตัวเสานะครับ เสาตัวนี้เขียนว่า E นะครับ E ซึ่งจะตรงกับกล่องของเขาครับ แล้วก็ฐานนะ ฐานจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปจัดไฟดูครับ จะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ เอาละครับ และนี่ก็คือเกาะของไคโดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวผมจะปรับนี่ นี่ ก็จะมีรายละเอียดหน่อยนะ ก็จะมีอาภรณ์ของไคโดนะครับผม ที่ยกเกาะขึ้นมานะ แล้วก็สู้กับลูฟี่ไปด้วยนะ โอ้โห ถือว่าแบบ <laughs> บ้าไปแล้วนะครับ ส่วนตัวเกาะของไคโดตัวนี้นะครับ ก็จะมี detail นิดนึงนะ เป็นร่ม เป็น feel เหมือนกลางคืนนะ แล้วก็เปิดแสงไฟ นี่ครับ ก็มีดาบยักษ์ด้วยนะครับ นี่เสียบไว้อยู่อย่างนี้เลย ไม่รู้ดาบอะไรนะ ครับ รายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะ ถือว่าแบบว่า มันเป็นแบบจำลอง เล็กออกมานะ เดี๋ยวลองมาลองเล่นดูครับ โอเค กล้องสั่นหน่อยนะ ก็ตัวนี้มันก็จะเล่นได้ว่าไคโดยกเกาะมา นี่ แบบนี้นะครับ เป็นไคโดยกเกาะขึ้นมา แล้วก็สู้ไปด้วยนะครับ นี่ เจ๋งนะฮะ ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ มีความละเอียดละออเล่นได้นะครับ แล้วก็ หรือจะเล่น แบบว่ามังกรด้วยก็ได้นะ นี่ อุ้ย ลองดูครับ นี่ มังกร2ตัวครับ นี่ ไคโด vs มังกรสีชมพู <laughs> ก็ได้ feel นี้นะ เล่นได้เล่นได้ นี่ครับ ก็ใช้ได้ไปอีกแบบหนึ่งครับ หรือว่าจะเล่นคู่กับ เป็นฉากที่สู้กับเกียร์5ก็ได้ เดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับ เกียร์5น่าจะเป็นตัวนี้ ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆสู้กันนะ ก็เป็น feel นี้ ครับ โอ้ยไม่โฟกัสเกียร์5เลย โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งที่สามารถเล่นได้ครับ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันครับ สำหรับตัวนี้ฮะ โอเคครับ ใครชอบ ใครแนวเก็บสะสม พวกเกาะ พวกสัญลักษณ์ของเกาะเงี้ยก็น่าเก็บนะ เดี๋ยวผมจัดเซตอีกนึงให้ดู โอเค แป๊บนึงนะ โอเค ถ้าจัดเป็นแบบเกาะของตัวหลักๆอย่างเงี้ยเราก็เล่นได้ อ่ะ อย่างเงี้ย ตัวเกาะตัวแทนนะ ก็เล่นได้อย่างนี้ อย่างเงี้ยเกาะไคโดเกาะบิ๊กมัม เกาะของหนวดดำอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเซตนี้ไปนะครับก็ สามารถเล่น <laughs> เป็นตัวแทนเกาะได้นะอย่างของบิ๊กมัมเนี่ยผมก็ใช้เป็นโฮเค้กตัวแทนโฮเค้กไปเลย <laughs> อย่างนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับใครแนวแบบ ตัวสัญลักษณ์ประจำเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับใครชอบก็ไปลองเก็บดูครับสำหรับเกาะไคโดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ